สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับ วันนี้ตามคำเรียกร้องจากแฟนานุแฟน ให้ผมพูดถึงพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงปู่สด หลวงปู่สดท่านมีวัดปฏิบัติปฏิปทางดงามมาก แล้วมีเรื่องราวที่เป็นเกี่ยวกับประสบการณ์อภินิหารต่างๆมีให้กล่าวถึง เราไปลงรายละเอียดของพระเกจิอาจารย์รูปนี้กันหน่อยนะครับพระเกจิตาทิพย์แห่งบางไทร หลวงปู่สดวัดโพแตงใต้ ศิษย์ผู้พี่สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศ เหรียญประสบการณ์รุ่น ศาลาล้ม ยิงแทงไม่เข้า ในบรรดาพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองกรุงเก่าอยุธยาในยุคหลังปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่เป็นพระปฏิบัติกรรมฐานและมีวิชาอาคมเข้มขลังต้องยกให้หลวงปู่สดธรรมวโร พระครูอเนกสารคุณ อดีตเจ้าอาวาสวัดโพแตงใต้อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านศิษย์ผู้พี่ที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วัดบวรนิเวศวิหารให้ความเคารพนับถืออย่างมาก ในสมัยที่หลวงพ่อสด หรือหลวงปู่สด ยังดำรงขันอยู่ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จต้องเดินทางมาวัดโพ แตงใต้เป็นประจำ เพื่อสนทนาธรรมทั้งได้ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล พร้อมอนุญาตให้ใช้พระนามย่อยอสอสอของท่านในการสร้างวัตถุมงคลด้วย และในวาระสุดท้ายที่หลวงปู่สดมรณภาพลง ท่านเจ้าประคุณสมเด็จก็เดินทางไปรดน้ำศพและช่วยจัดการงานศพให้อย่างเต็มที่ หลวงปู่สด ท่านเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ในย่านบางไทรพระเครื่องที่ลือเรื่อง ก็คือพระชุดศาลาล้มอันโด่งดัง ท่านได้สร้างวัตถุมงคลจำนวนไม่มากนัก ประกอบกับทางวัดไม่มีวัตถุประสงค์ในการให้บูชาตามศูนย์พระเครื่อง ชื่อเสียงของท่านจึงไม่ค่อยเป็นที่รู้จักแพร่หลาย แต่สำหรับคนในพื้นที่แล้วต่างยอมรับในบุญบารมีและของดีทุกอย่างที่ท่านสร้างไว้ โดยเรียกขานท่านว่าหลวงปู่สดตาทิพย์ เพราะเชื่อกันว่าท่านมีญาณวิเศษ สามารถล่วงรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้อย่างน่าอัศจรรย์ มีเรื่องราวเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบแปด ในสมัยแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้มีชาวมอญกลุ่มใหญ่เดินทางอพยพมาจากกรุงหงสาวดีประเทศพม่า เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในแผ่นดินไทย โดยชาวมอญกลุ่มนี้ได้พากันกระจายไปปักหลักสร้างฐานตามบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่ปากเกร็ดปทุมธานี ราชคามและบ้านโพแตง พระนครศรีอยุธยา แต่เดิมบ้านโพแตง ชาวบ้านเรียกว่าโพแดง ซึ่งที่มานั้นสันนิษฐานว่าเนื่องมาจากตำบลแห่งนี้มีต้นโพขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งต้นโพในแถบนี้ก็จะมีลักษณะพิเศษกว่าที่อื่นนั่นคือใบโพจะมีสีแดงนวล จนชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าโพแดง เมื่อเวลาผ่านไปก็เพี้ยนจากโพแดงมาเป็นโพแตงจนถึงปัจจุบัน ส่วนความเป็นมาของวัดโพแตงใต้นั้นไม่มีประวัติที่ชัดเจน สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นประมาณช่วงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาหรือกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในอดีตวัดแห่งนี้ขึ้นชื่อในเรื่องผีดุ หลวงปู่สดเป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยกำเนิด เกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง เป็นบุตรของนายเปียนและนางเล็กธรรมประเสริฐ มีอาชีพทำนาทำสวน วัยเยาว์อายุประมาณเจ็ดขวบเป็นเด็กเรียบร้อย ชอบตามโยมทั้งสองไปทำบุญตามวัดต่างๆ พออายุประมาณสิบขวบได้บวชเป็นสามเณรเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยและเรียนหนังสือแล้วลาสิกขาบทออกมาช่วยครอบครัวทำนาและทำสวน ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ญาติผู้ใหญ่ถึงแก่กรรมลง ขณะนั้นท่านมีอายุ สิบแปด ปี ได้บวชหน้าไฟเพื่อทดแทนพระคุณแก่ผู้ตายและศึกษาธรรมมาตลอด จนอายุ ครบ ยี่สิบ ปีจึงเข้าอุปสมบทที่วัดโพแตงใต้โดยมีพระอริยทัตมุนีวัดสำแลเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาธรรมวโรสังกัดรามัญนิกาย ท่านได้ศึกษาธรรมและวิชาไสยเวทจากพระเกจิอาจารย์ที่เป็นชาวมอญหลายองค์ ทางด้านคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมโดยเฉพาะด้านกันและแก้คุณไสย ที่ชาวมอญเก่งมากนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี ต่อมาปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า วัดโพแทงใต้ได้โอนย้ายมาปกครองสงฆ์มาอยู่ในนิกายธรรมยุตท่านจึงเดินทางไปวัดบวรนิเวศเพื่อแปลงยติโดยมีสมเด็จพระสังฆราช เจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์วัดบวรนิเวศเป็นพระอุปัชฌาย์และได้รับฉายาเดิมธรรมวโร จากนั้นได้จำพรรษาอยู่ที่วัดบวรนิเวศเพื่อเรียนภาษาบาลีและศึกษาธรรมจนแตกฉาน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด เจ้าอาวาสวัดโพแตงใต้มรณภาพลงชาวบ้านจึงนิมนต์ท่านมาเป็นเจ้าวาดสืบแทนท่านเริ่มพัฒนาวัดโพแตงใต้ทันทีจนเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างมากต่อมาปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีที่พระครูอเนกสารคุณ ในด้านพุทธาคมนั้นเท่าที่ทราบท่านได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงปู่รำวัดกลาง เกจิอาจารย์ดังแห่งเมืองสามโคกที่เหล่าเสือร้ายและนักเลงเมืองปทุม ยังยอมรับ ก้มหัวให้ ซึ่งหลวงพ่อรำเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อวาง วัดเทียนถวาย แม้แต่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกสุดยอดเกจิแห่งอยุธยายังเรียกหลวงพ่อหลำว่าเสือลำ หลวงพ่อลำกับหลวงพ่อจงท่านเป็นศิษย์หลวง พ่อนอมวัดกลาง พระผู้เชี่ยวชาญในด้านกรรมฐาน หลวงปู่สดท่านเป็นพระเก่งแต่ดังเงียบขนาดผีของแม่ลำพึงสาวท้องแก่ในบางไทรแถบวัด ที่ว่าเฮี้ยนเฮี้ยนก็มาสงบเพราะหลวงปู่สด เล่ากันว่าตอนที่ท่านมาเป็นเจ้าวาดที่วัดตอนนั้นผีของนางรำพึงกำลังขนองท่านทำพิธี สวดส่งวิญญาณอยู่คืนหนึ่งจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นการปรากฏตัวของผีนางลำพึงอีกเลย ปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยสิบห้า ท่านมีอายุครบ เจ็ดสิบสอง ปี คณะศิษย์จึงจัดงานทำบุญอายุและฉลองสมณศักดิ์ในโอกาสนี้ คณะกรรมการจัดงานได้จัดสร้างวัตถุมงคล เหรียญรูปไข่ครึ่งองค์รุ่นแรก เนื้อทองแดงเพื่อให้ท่านนำไปแจกแก่ญาติโยมและศิษยานุศิษย์ซึ่งท่านได้นั่งปลุกเสกเดียวด้วยตัวท่านเอง ต่อมาเหรียญรุ่นแรกนี้ได้สร้างปาฏิหาริย์ให้กับผู้ที่นำไปบูชาติดตัวในหลายๆด้าน ทั้งเรื่องเมตตามหานิยมแคล้วคลาดจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว เหรียญรุ่นแรกที่จะสร้างจำนวนน้อยมาก ปัจจุบันเช่าหาในราคาหลักหมื่น และต้องระวังของปลอมที่มีไม่น้อยเช่นกัน สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศ ท่านทรงเคารพ หลวงปู่สด ศิษย์ผู้พี่มาก ท่านได้เดินทางมาวัดโพแตงใต้เป็นประจำ เพื่อสนทนาธรรม ทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทรงเป็นประธานยกช่อฟ้าศาลาการประเรียนวัดโพแตงใต้ โดยทรงอนุญาตให้ใช้พระนามย่อยสสประดิษฐานที่หน้าบันศาลาการประเรียน และทรงให้จัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นฉลองยกช่อฟ้าแจกญาติโยมที่มาร่วมงาน โดยพระองค์ทรงอธิษฐานจิตปลุกเสกร่วมกับหลวงปู่สด ในปีเดียวกันนี้หลวงปู่สดได้จัดสร้างเหรียญนั่งพานรุ่นสุดท้าย โดยปลุกเสกเดียว ขณะนั้นท่านชราภาพมากแล้ว แต่ยังต้อนรับญาติโยมมาโดยตลอด จนกระทั่งอาพาธด้วยโรคชราและมรณภาพอย่างสงบ เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รวมสิริอายุ เก้าสิบหก ปี ปรากฏว่าสังขารของท่านไม่เน่าไม่เปื่อย ปัจจุบันนี้สังขารของท่านประดิษฐานอยู่ในโลงแก้ว ให้ผู้คนที่มาเยือนวัดโพแตงใต้ได้กราบไหว้สักการะ สำหรับวัตถุมงคลหลวงปู่สดจัดสร้างไว้นั้นมีไม่มาก โดยท่านปลุกเสกทั้งหมดทุกรุ่น และมีประสบการณ์หลายด้านอย่างเช่น รูปหล่อรุ่นแรก เกิดกับลูกศิษย์แถวศูนย์ศิลปาชีพบางไทรไปเที่ยวกลางคืน แถวนวนคร ขากลับมีเรื่องขับรถกระบะหนีคู่อริไล่ยิงมา รถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าขาดครึ่ง แต่ตัวลูกศิษย์ไม่เป็นอะไรเลย ที่มาของชื่อรุ่นศาลาล้ม เหรียญรุ่นศาลาล้มที่ระลึกในการสร้างศาลาการประเรียนเมื่อปี สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบเอ็ด มีประสบการณ์มากมาย ลูกศิษย์ท่านพกติดตัว ถูกคู่อริลอบทำร้าย ดักยิงฟัน แทง ไม่เข้าเลย ต้องล่าถอยหนีไปเลย ศาลาล้มสืบเนื่องมาเมื่อครั้งที่ทางวัดมีการเคลื่อนย้ายศาลาเก่าที่เป็นไม้ย้ายไปอีกที่ โดยการดีดขึ้นทั้งศาลา แต่ยังไม่ทันได้ลงหลุมเสา เกิดมีลมพัดมาอย่างแรงทำให้ศาลาล้มลงมา ช่างที่ทำงานอยู่ถูกไม้ทับหลายคน แต่น่าอัศจรรย์ที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสักคน ไม่ว่าจะช้ำหรือรอยขีดข่วนแม้แต่นิดเดียว ทางวัดจึงได้ตั้งชื่อว่า ศาลาล้ม เหรียญศาลาล้มมีสองรุ่นคือรุ่นแรกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ด้านหลังยันจะไม่มีขีดเล็กๆตรงยัน รุ่นแรกเป็นรุ่นที่ไม่ได้จำหน่ายทำแจกชาวบ้านและช่างที่มาช่วยกันสร้างศาลาจนหมดเกลี้ยง หลังจากศาลาล้มลงมาแล้วไม่มีใครเป็นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว จึงมีการสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้ง แต่จะมีขีดเล็กๆตรงยัน ส่วนอีกรุ่นนั้นออกมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ด้านหลังเหมือนกัน ด้านหลังยันก็เหมือนกัน แต่ต่างกันสองจุด คือด้านหลังมีคำว่านิรันตราย และรุ่นนี้เหรียญจะบางกว่ารุ่นศาลาล้มมาก พระเครื่องของหลวงปู่สดนั้นเชื่อกันว่าพุทธคุณดีทุกรุ่น แม้ท่านจะไม่ได้ปลุกเสกก็เข้มขลังอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิริ ท่านสามารถจะติดตามรายการได้ทางเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews แล้วก็ YouTube Kampeenews วันนี้ขอกราบลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ